หนูออยบอกว่านี่ฮะ หนูออยบอกว่ามีคนแตกเกมนี้นี่
เฮ้ยจริงดิ
เออใช่ฮะ
แตกไปเท่าไหร่แตก
แตกเท่าไหร่ฮะเออแตกเท่าไหร่ฮะ นะ
600
โอเคครับผม เยอะเยอะอยู่อ่ะเยอะก็ได้ฮะ <laughs> เยอะอยู่ฮะเออ
เอาตามดิตาม
เออไปครับบอยฮะ เออจัดไปครับผม
ไป อีกตัวหนึ่ง
อืม อืม
สวย
อืม โอ้โหอันนี้ซื้อฟีเจอร์หรือเปล่าฮะ
ซื้อสิครับรออะไรก็ตามครับ
โอ้โห โอ้ ตามนะอืม หวังนะฮะหวังว่านะ ขอให้เป็นตูมตามนะไม่ใช่ตูมตายนะฮะ
โอ้โห
นะ <laughs> เออผมเตือนไว้ก่อนเลยไงอุ้ย อุ้ย ไม่แน่นะเนี่ย
เริ่มมาเริ่มมา
หรือเปล่าฮะไม่แน่นะเนี่ย
ทุน 1,500
อุ้ย อุ้ย ไหล ไม่สุดนะโอ้เสียดายนะครับผมคูณห้าเอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเอาแล้วฮะลุ้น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 เอ้ย ได้ตัวปะได้อีก3A เข้าเฮ้ย
เฮ้ย
ขอ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอาฮะ ในที่สุดทุกคนโอ้โห
ยังอ่ะ
โอ้
ยัง
กดไปเท่าไหร่ฮะ1,500ไม่ใช่เหรอฮะ
ผม 1,500
เหลืออีกตั้ง10โลฮะโอ้โห แค่นี้ผมบอกเลยฮะแค่นี้ก็สเต็กแล้วโอ้ยกนิ้วให้แล้ว <laughs> แค่นี้ก็สเต็กแล้วฮะโอ้โห สุดๆนะโอ้โห ไป เอาเรื่อยๆฮะเอาเรื่อยๆโอ้โห
คูณไปดิ
อืม
คูณไปอันนี้คือทุน คืนทุนแล้วนะที่เหลือนี่คือต้องกำไรแล้วนะ
เออเออใช่แล้วครับผมโอ้ย
อุ้ย
คูณ11โอ้โหบ้าแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ย
โอ้
โอ
โอ้
ย
้888เลขโคตรสวยโอ้จัด robot ให้เลยฮะ
โอ้ย โอ้
จัด robot ให้เลยฮะโอ้จัด robot ให้เลยสวยๆฮะโอ้บ้าไปแล้วโอ้ยหนูอ้อย
ต้องเอาคืนแล้วต้องเอาคืนแล้ว
โอ้ยนี่ยังมีไทยโอ้ยเข้ามาอีกเอ้ยยังไม่หยุดยังไม่หยุด
โอ้ย
ไปให้โอ้โห
โอ้
โอ
ย้
ย ยัดโอ้ยอุ้ยขออภัยฮะโอ้พูดคำหยาบนะโอ
โอ้ เอาคืน้ดีครับอย่างนี้
BYE เอาแล้วฮะโอ้โห
โอ้ย
นะโอ้โห สวยจัด ชัดจริง
โอ้โหสบายยิ้มแหล่
โอ้โห
ยิ้มแหล่ แต่ว่าเรื่องยิ้มแหล่
โอ้โห อิ่มอิ่ม
โอ
นะ
้
โอ้แบบนี้สเต็กฮะยกนิ้วให้ เออนะฮะโอ้ฟังแจ๊สไม่ดีนะโอ้ยมาโอ้ยมาโอ้ยวันนี้สบายแล้วฮะโอ้ฝากท้องกับใครรู้แล้วนะวันนี้
บอกเลยว่าแตกสนั่น